ครับผม
2021
21 นะปี 2021 ก็เริ่มต้นแล้วนะครับหลายจังหวัดเริ่มมีการรับสมัครเรียบร้อยแล้วก็
ค่ะ
kick off ให้เป็นทางการไปนะครับ ก็ฝากถึงน้อง ๆ ทุกคนและขอบคุณผู้อำนวยการกองประกวดทุกจังหวัดด้วยที่ยังคงมั่นใจ และทำงานต่อเนื่องนะครับกับ Miss Grand Thailand นะครับ ปีนี้ก็final เรียบร้อยแล้ววันที่ 21 สิงหาคม ส่วนจังหวัดเจ้าภาพ รอผู้ใหญ่อีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็พยายามจะ support เรื่องของการช่วยเหลือจังหวัดต่างๆ ซึ่งตอนนี้มี choice อยู่ 5 จังหวัดสุดท้ายหมายความว่ามีเนี่ย5
ค่ะ
choice ซึ่งขอให้ผู้ใหญ่เป็นผู้ชี้นำว่าอยากให้จังหวัดไหนฟื้นให้เร็วที่สุดให้เราไปสร้างสีสันอยู่ที่นั่นกันสักประมาณ2 week นะครับปีนี้จะอยู่นานหน่อยนะฮะปีนี้จะเก็บตัวกันเดือนหนึ่งเลยนะฮะ
อ่า ค่ะ โอ้
ไหนๆก็ไหนๆก็เราไม่มีอะไรทำกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็จะแห่กันไป อย่าลืมนะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านไปนะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะได้ไปรู้สึกว่าคลายเครียดกันบ้างในพูดตรงๆ ถ้าเราอยู่กันแบบนี้เราจะเครียดจนเกินไปก็
ค่ะ
ติดตามได้นะครับ ติดตามแล้วเราจะดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ